ครับที่ซูเปอร์
พรีเมียมครับ
พรีเมียมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับสำหรับสารตัวนี้นะครับ ผมนะครับตัว ในตัวแทนเกษตรกรนะครับเป็นผู้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าสำหรับต้นที่มันแตกเปลือกเป็นขุยเนี่ยมันกำลังหลุดลุ่ยออกครับ
ครับผม ทดสอบ ครับผม โอ้มันหลุดออกเลย
ครับมันจะหลุดออกทำให้เปลือกนี่มันค่อยล่อนออกมาแล้วก็เป็นเปลือกที่เรียบนะครับ
โอ้โห โอ้มันหลุดออกอย่างนี้เลย โอ้เรียบ
ครับ พอเปลือกยางที่มันต้นที่มันแตกเป็นขุยมันเรียบแล้ว ทีนี้โอกาสที่จะเป็นเชื้อรามันก็มีน้อยลง
ไม่มีน้อยลง
ครับเพราะว่าอะไรมันจะแห้งเร็ว
ครับผม
แล้วก็น้ำไม่ได้จับ
ครับผม
และเชื้อราตัวนั้นก็ไม่ได้เกาะแผล
แล้วต้นที่ยังไม่เป็นอะไรเราไปฉีดตรงนี้มันหายจะป้องกันได้ไหม
ครับผม ขอแนะนำอีกแล้วครับว่าสำหรับนะครับยางพารานะครับสำหรับท่านที่เปิดกรีดใหม่ยางยังไม่อายุไม่มากเท่าไหร่
ครับผม
นะครับมันจะเปลือกมันจะ ร่อนดีนะครับเกลี้ยงเนียน
จะร่อนดี เกลี้ยงดีเนียนดี
ครับเนียนดี
ครับ
นี่แหละถ้าเราได้ใช้ตัวนี้ไปโอกาสที่เปลือกจะแตกเป็นขุยมันไม่มี
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นะครับ
เยี่ยมมากเลยอันนี้ก็คือเป็นซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกครับช่วยได้แล้วก็ป้องกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับเกษตรกรนะครับปลื้มนะครับก็ดีใจจะพิสูจน์ให้ว่าการใช้พาวก้าของเรานะครับจะทำให้ดินเราดีขึ้นไหม ก็คือตรงนี้เป็นเจ้าของแปลงอาจารย์ทองเหรียญนะครับขอจะทำเป็นมีไส้เดือนอะไรดีขึ้นมาไหมตามที่ท่านดู
ครับจากการสังเกตนะครับจากการสังเกตมานี่
ครับผม
ต้นยางเราก็เปลี่ยนแปลงครับ
ครับเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงจากกาบนี้ก็มันจะมีเยื่อตัวหนึ่ง
อืม
เยื่อมันจะขึ้นมาแทนครับตัวนี้ สีเขียวอ่อนๆนี่มันจะเป็นเยื่อขึ้นใหม่ครับ
ครับขึ้นมาใหม่แล้วดินเราตรงนี้ดีขึ้นมาไหม
ขึ้นมาใหม่ครับ ดินนี่ได้ก่อนนี่ครับตรงนี้มันจะมีรกครับรกใบมันลงมากองกันอย่างนี้มัน
มันลก ก็คือมีใบออกมาเต็มไปหมดเลยแต่ตรงนี้ทำไมไม่มีท่านผู้ชมครับก็สังเกตดูท่านผู้ชม
ครับ
มองด้วยตาเปล่านะครับจะเห็นว่าดินตรงนี้ย่อยสลายได้ดีท่านประธานนะ
ครับผมครับ
โอ้โหตอนนี้สารฟาวก้าย่อยสลายได้ดีไหม
ดีมากเลยครับดีมากเลย
และดินดีขึ้นไหม
ดินดีขึ้นครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็คือเป็นการรวบรัดตัดตอนวันนี้ผมภัทรพลและพร้อมกับทีมงานเลยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานสมพงษ์และก็คุณพ่อประจนนะครับและก็เป็นอาจารย์ทองเหรียญแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยทุกคนวันนี้มาเข้ารายการวันนี้ก็คือมาเก็บภาพครั้งที่2นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมเป็นดินแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีไส้เดือน
ไม่มีเลยเลยครับ
นี่ก็คือเป็นหลักฐานท่านผู้ชมครับ ที่ดินดีต้องมีไส้เดือนนะครับ มีไส้เดือนนะครับไม่เป็นอันตรายด้วย
ไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับผมดินตรงนี้ก็ปรับสภาพเป็นกลางนะท่านผู้ชมครับจากการใช้ของฟาวก้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็คือการยืนยันของท่านประธานเองนะครับ ที่ท่านเนี่ยไม่ยอมเชื่ออะไรหรอกนะครับเพราะว่าต้องทำด้วยตัวเองได้ยินข่าวว่า อะไรนะแอบไว้ใส่คนเดียวตั้ง60กระสอบ
ครับท่านประธานเอาไปแล้ว6 กระสอบ
ใช่ไหม จริงไหมครับ
60 60กระสอบแล้วครับ
โอ้โห ไม่เชื่อทำไมไปใส่เยอะ เป็นไง
คือไม่เป็นความสุขของเกษตรกรคือประสบความสำเร็จในด้านชีวิตของพวกเราที่เป็นเกษตรกร
เป็นความสุข ครับผม
นะครับ
ตามหลักความจริงแล้วนะครับตัวผมเองเหมือนกับท่านอาจารย์พัชรพลว่านะครับ
ครับผม ครับผม
ผมไม่ค่อยอยากเชื่อใครถ้าตัวเองไม่ได้ทดสอบหรือไม่ได้ลองดูนะครับ
อืม ครับผม
หลังจากที่ผมคลุกคลีอยู่กับวงการยางพารานี่นะครับประมาณสัก
ครับ
จากปี 32นะครับจากปี32นะครับตั้งแต่ปี 32มา
โอ้โหตั้ง 32 โอ้โห
ผมก็เที่ยวไป ศึกษาดูงานเที่ยวไปดูโน่นดูนี่ไปประจำนะครับว่าแต่ว่า
ครับผม
ยังไม่ได้เจอ สารปรับปรุงดินหรือว่าตัว สารที่มาช่วย
มาช่วย
ปรับปรุงดินหรือว่ามากระตุ้นยางพาราของเราหรือมาป้องกันหรือมาช่วยเสริม
ปรับปรุงดิน มาช่วยเสริม ครับผม
หรือป้องกันช่วยเสริม
ยังไม่เคยเจอมาก่อน
ยังไม่เคยเจอนะครับแต่มาทดสอบดูขนาดผมยังไม่ได้ใช้มากนะครับใช้ไปแค่อย่าง
ครับผม
พาวก้าเนี่ยนะ ผมใช้ไปแค่60กระสอบนะครับตอนนี้
โอ้โหยังไม่ใช่ใช้มากแค่ 60 เท่าไหร่ถึงจะเยอะครับ
ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณสัก100 กว่าครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
นะครับ
กะจะใช้คนเดียวเลยพ่วงหนึ่ง
แต่ละปีนะครับสำหรับที่ผมเคยใช้
ครับผม ครับ
เงินซื้อ
เคมี
ปุ๋ยเคมีนะครับทุกปีทุกปีเนี่ยจะอยู่แสนกว่าบาท
ปุ๋ยเคมีครับผม โอ้โหท่านผู้ชม
ต่อปีนะครับ
โอ้โหนะครับเงินแสน
แต่ตัวนี้ผมไม่เสียดายเพราะว่ามันเป็นสารปรับปรุงดินผมเห็นแล้วถ้าไม่ดีเข้าไหร่ผมก็พอให้แบบดินมันดีขึ้นนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้หรือว่าพืชทุกชนิดที่มันจะดีขึ้นมันจะต้องได้ดูแลปรับปรุงดินซะก่อนนะครับ
ครับผม
ว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุคนี้มันมีสารเคมีเยอะ
ครับผม
นะครับทั้ง สารเคมีในด้านปราบวัชพืช
อืม
ยาฆ่าหญ้านะครับ
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยเคมีทุกสูตรทุกอะไรนะครับมันจะ
ครับผม
มาสร้างให้ปุ๋ยดินของเราเนี่ยมีกรดมีด่างเยอะ
ครับผม
นะครับพอจะมาใช้สารชนิดตัวนี้แล้วนะครับปรับปรุงดินให้มันดีขึ้น
ครับ
จากดินที่เป็นกรดเป็นด่างอย่างแปลงของอาจารย์ทองเหรียญเนี่ยนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนเราเคยวัดกันนะครับลงมาครั้งแรกมาวัดกันว่าเป็นกรดเป็นด่างเยอะเลย
ครับผม ก็คือ ครับเยอะเยอะมากเลย
ตอนนี้ดูขึ้นนะครับดูแล้วกรดด่างตัวนั้นจะหายไป
ครับผม
และมีเจ้าของดินมาอยู่ นะก็เมื่อตะกี้โชว์แล้วนะครับ
มีเจ้าของเนียนก็คือไส้เดือน
ไส้เดือนครับนะ
<laughs> โอ้เยี่ยมมากครับ
นี่คือ ถ้าดินไม่ดีจริงนะครับไส้เดือนมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับท่านพี่น้องนะท่านสังเกตได้เลยนะครับว่า
ครับผม ก็อยากให้ท่านประธานนะครับฝากท่านผู้ชมดูว่าสารสองตัวของตัวนี่ที่เรามาใช้กันนี่เป็นการป้องกันด้วยนะครับในการพวกลา
ครับผม ครับ
เส้นดำ
เชื้อรานะครับป้องกัน
แล้วก็พวกลาชมพู
ราสีชมพูเราเรียกราสีชมพูนะครับ
ลาสีชมพู ลาสีชมพูนะครับก็คือป้องกันได้ใน
มันจะเป็นปัญหาของยางพารา
โอ้โหนะครับ
นะครับถ้าราสีชมพูขึ้นนะครับอันดับแรกมันจะขึ้นราสีชมพูหรือว่าโรคเส้นดำนะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นไปมันจะขึ้นไปที่ยอดแล้วก็ใบ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่
แล้วก็ไปเป็นโรค ไวทอปโทล่า
โอ้โห
นะครับเนี่ย ถ้าไวทอปโทล่าเข้านะครับมันจะร่วงทั้งที่ใบสีเขียวๆเลยนะครับ
โอ้ โหจริงครับจริงจริง
เนี่ยตัวนี้พอใบร่วงแล้วมันจะ
ครับ
ต้นมันจะค่อยตายจากยอดตายลงมาตายลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ถ้าพี่น้องก็ท่าน
โอเคครับโอเคครับ
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ก็ลองทดสอบดูก็ได้นะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวฝากเบอร์โทรท่านผู้ชมเผื่อเมื่อ
ครับครับผม
โทรมาปรึกษาท่าน
ได้ครับผมถ้ามีความสงสัยว่ามันเป็นยังไงท่านอยากมาสอบถามผมนะครับผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไปครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขออนุญาตครับเชิญครับ
089-573-3682 นะครับ
ย้ำคุณพี่วิไล
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
วิไลศรีรักษ์ครับ
วิไลนะครับ ก็คือเป็นสมาชิกเป็นคนนำพามา
เป็นสมาชิกครับ
ตรงนี้มีวิชาการมากเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยวันนี้
สทด้วยสท
ครับผม
แล้วก็คนนี้เป็นเจ้าของสวนยางเลย
ครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับ
ท่านหนึ่งก็คือวันนี้ให้เกียรติมาเข้ารายการ
ผม
แล้วคุณพ่อประจนครับพ่อประจนโอ้ยมี อันนี้เป็นพระเอกนะครับเป็นวิทยากรของกาฬสินธุ์เลยนะครับ
เกษตรกรตัวจริง
แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสมพงษ์ของเรานะก็
ครับผมสวัสดีครั้งครับผม
มีเข้ารายการแล้วก็คุณพ่อนง มีทีมงานท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเป็นเสื้อนะครับ ทีมงานของ พัทรพลนะครับ นี่ก็เสื้อโอทูนะครับ แต่คนนี้ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่าใส่ไม่ได้ <laughs> นะก็ไว้พบกันใหม่นี่ก็คือความแตกต่างของการใช้ฟาบาก้าแล้วก็ซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกนะครับ ยืนยันจากท่านประธานแน่นอนนะว่า
ใช้โอทูได้ผลอย่างไร
ป้องกันได้นะครับก็ดีขึ้น จากที่เคยไม่มีอะไรหรือว่าไม่ดีขึ้น
จะบอกให้แล้วช่วยไปบอกต่อ
มันจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ทั่วประเทศไทย
ใช้ได้เลยอย่ามัวลีรอ
อย่าใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
มั่นใจเลยนอ
โทรเข้าหาเบอร์
อย่าได้ลังเล
ท่านประธานสมพงษ์แล้วก็เบอร์ของอาจารย์น้องหนึ่ง
โอทูอาหาร
ครับอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
เบอร์เท่าไหร่ครับ
เสริมวิเศษ
089
หลายประเทศจัดให้เป็นเกรดเอ
576 2872
ท่านก็คือเป็นเบอร์ที่โทรได้เลยครับเรื่องปัญหายางโทรหาอาจารย์น้องหนึ่งหรือว่า
เพื่อนพ้องพี่น้องหาเฮ เราไม่ลังเลใช้โอทูได
อาจารย์สมพง้ษ์ท่านประธานสมพงษ์นะครับ
เล ย
ก็คือตรงนี้เก่งมากเลย ยอมรับวันนี้ให้มา
เราต้องทำตามขั้นตอน
เข้ารายการก็ขอบคุณ
อย่าใจร้อนลัดขั้นตอนนะเธอ
ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ทีมงานพัทรพลเองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้
ต้องคำนึงนึกถึง เสมออย่าได้พลั้งเผลอกับคำเปรียบเปร
พบกันใหม่ ในเคสต่อไป โอทูเยี่ยมไหมครับ เยี่ยม
ย
ครับสวัสดีครับ
โอทูใช้ให้ถูกวิ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
คือเวลาที่น้องหมวยดูดีเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ย มันยิ้มมันยิ้มขึ้นเลยขึ้นโอ้โหให้แกะจมูกแดงมันจะหอม
พี่เบิ้มเขาก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
นี่ชนทิพาก็ยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่กับพี่สิริพันธ์
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงมันแล้วนะคะ
ครับแป้งมันครับ
หลังจากที่เราได้พาท่านผู้ชมไปดูนาข้าวเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องมันกัน
ครับ
นะคะ เป็นมันสำปะหลังนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างเราเนี่ยโอ้โหงามมากเลย แน่นอนค่ะเกษตรกรต้องได้ใช้โอทูแน่นอนนะคะ ใช่ไหมพี่สิริพันธ์
ครับใช่ครับ
แล้วใครเป็นเจ้าของสวนเนี่ย
ของเจ้าเด็ดครับ
คะ
คุณสมเด็จคุณเจเด็ดครับคุณเจเด็ดครับ
ของคุณเจเดชใช่ไหมแล้วคุณเจเดชไม่มาเหรอ
ครับคุณเจเด็ดครับ ครับยังไม่มาครับ
ยังไม่มา
ครับยังไม่มาครับ
แล้วใครจะให้ข้อมูลเราวันเนี้ย
ของคุณประสาทครับ
อ๋อคุณประสาทก่อนที่จะคุยกับคุณประสาทนะคะเดี๋ยวเราคุยกันกับพี่สิริพันธ์ก่อน
ครับ
พี่สิริพันธ์มันตรงเนี้ยงามเนาะ
ครับงามครับ
อายุเท่าไหร่พี่พอรู้ข้อมูลไหม
อันนี้ประมาณจะ5-6 เดือนนี่ครับนี่ตัวนี้
งามมากเลยพันธุ์อะไรเขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย
ครับ เขาเรียกพันธุ์ไหนครับประสาทเรียกพันธุ์ไหนฮะ เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์
เกษตร
จริงๆเกษตรศาสตร์มันไม่งามขนาดนี้นะคะมันก็งามเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรที่ว่างามมากขอสักก้านนะคะ ท่านผู้ชมดูนี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะคะต้นพืชต้นผักที่ใช้ผลิตภัณฑ์ O2 จะเห็นความสมบูรณ์ของใบนะคะจะเขียวจะเงาตรงนี้บ่งบอกถึงการปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ดีมากเลยนะคะแต่ที่สำคัญต้องใช้อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ O2 มันแปลงเนี้ยค่ะเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์
พี่สิริพันธ์คะ
O2 ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
รุ่นไหนคะ
ของซูเปอร์พรีเมียมครับขวดที่ถูกถึงครับตัวนี้ครับ
ขวดนี้เลย โอ้ใช้ขวดนี้
ครับขวดนี้ครับ
ได้ผลขนาดนี้เลยนะคะ พี่ดูสิ
ครับ
สวยเนาะ
สวยครับสวยครับ
เนี่ยดูสิ
ครับ
มันกี่เดือนนะพี่
ครับ มัน5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนนะคะรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆที่จะให้กับท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ ของคุณประสาทของเขาคุยคุณประสาทก่อนครับ
ต้องเป็น คุณประสาทก็ได้ไม่ต้องรอคุณอะไรนะเจ้าของ
ครับคุณประสาทครับ คุณเจเด็ดครับ
อ๋อไม่ต้องรอคุณเจเดชแต่คุณประสาทก็ให้ข้อมูลได้เหมือนกัน
ครับ ครับคุณประสาท
เพราะอะไรคุณประสาทจะให้ข้อมูลได้
เป็นแกคุณประสาทเป็นน้ำลายของเขาเองครับ
เป็นดาวไลน์แล้วก็มาดูแลตรงนี้เหรอคะ
ครับครับมาดูแลตอนนี้ครับ
อ๋อเป็นคนที่มาดูมาแลงั้นเราไปพบพ่อประสาทเลยเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวไปพบพ่อประสาทด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แบกอะไรอยู่พ่อ
แบก หัวมันครับต้นกับหัวมันต้นมันครับ
แบกหัวมันต้นมันที่เห็นอยู่นะคะต้องตอบแล้วหัวมันไม่ใช่หัวอย่างอื่น
ครับ <laughs>
ไม่ใช่หัวตรงข้าม
ครับ
นี่ ผมเดินไปเห็นมันน่ารักดี
มันน่ารักดีไปเห็นอะไร
ครับ เห็นหัวของมันโผล่ขึ้นโผล่ดินขึ้นครับ
แสดงว่าหัวมันโผล่มันลอดพื้นดินขึ้นมา
ครับ ขนาดมันนี่มันแรงนะปีนี้แรง
มันแรงมันอีสานจริงๆมันไม่งามอย่างนี้หรอกแต่ของพ่อ
ไม่มันนี่ครับ
งาม
มัน
นะคะ
ครับ
แล้วคุณจะเด็ดไม่มา
ไม่มาผมเห็นผมอดที่จะถอนไม่ได้
เห็นจะอดถอนไม่ได้จะขโมยของเขาไงเนี่ย
ก็จะไปให้เขาดูแหละครับ
<laughs> คุณจะเด็ดดูนะเดี๋ยวมีคนจะขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ครับ คุณจะเด็ดบอกแล้วไม่ถ้าอีก 2-3 วันไม่มาผมจะถอนทั้งหมดเลยไร
<laughs> ฟังนะคุณจะเด็ดคะฟังนะคะพ่อประสาทบอกว่า 2-3 วันถ้าไม่มาดู
จะเอาให้หมดเลย
จะถอนให้หมดเลย
จะถอนให้หมด
จะเอาให้หมดไร่เลย
<laughs> จะให้หมดไร่เลยกี่ไร่ดิพ่อพื้นที่ตรงเนี้ย
คือ เขาบอกว่า4 ไร่
4 ไร่
ครับ
จะเอาให้หมดเลย
จะเอาให้หมดเลยถ้าเจ้าของมันไม่มาทำไมมันเกลียดมันมาดูแลจังเลย
ไม่ค่อยจะมาแล้วเวลามาฉีดโอทูใครมาฉีดพ่นให้
ครับ มันมาดูแลแค่วันเดียว2 วันตั้งแต่เวลามันมาฉีดแค่นั้นเอง
โอ้มาฉีดแล้วก็มาอยู่ฉีดแล้วก็ไม่มาเลย
ครับ ไม่มาเลย
ขนาดฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างอย่างงามขนาดนี้
ครับ
ฉีดกี่ครั้งเนี่ยพ่อ
เขาฉีดนี่ประมาณ เริ่มจากวันที่ปลูกมาเนี่ยเขาปลูกเขาฉีด ถ้าผมนับดูไม่ผิดนะ4 ครั้งครับ
4 ครั้ง
ครับ
ได้ผลดีจังเลยได้ใช้แบบเม็ดโอทูไหมพ่อสารปรับสภาพดีเนี่ย
ครับ ครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ใช้ครับ เขาใช้แต่ไอ้พรีเมียม อะไรพรีเมียม
ใช้ตัวนั้นไม่ใช่เหรอทำไมคุณสิริพันธ์บอกใช้ตัวนั้น
ซุปเปอร์
ครับ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ซูเปอร์พรีเมียม
ซุปเปอร์พรีเมียมเนี่ยครั้บครับครับ
โอ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ซุปเปอร์พรีเมียม
อัตราส่วนเขาใช้ยังไงเนี่ยพ่อรู้ไหมเป็นคนแนะนำเขาน่ะ
ผมแนะนำให้เขาใช้ไอ้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
ถูกต้องเลยนะคะ
ครับใช้ดีก็แช่นาน10 ชั่วโมงยิ่งดีถ้าเรามี
มันเปื่อยพ่อ
นะ
แช่แค่30 นาทีก็พอแล้วไป10 ชั่วโมงเปื่อยได้นะ <laughs>
ครับ
จ้า ก็แช่ท่อนพันธุ์ก่อนแล้วมาปลูก
ครับ
จ้าใช่ไหมพ่อแล้วได้ผลผลิตเป็นแบบนี้ การดูแลเนี่ย
เพราะว่ามันงอกนะมันเวลามันงอกแล้วมันจะโตเร็วครับ
จะโตเร็วแล้วก็ดกแบบนี้เลย พี่สิริพันธ์มีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมคะ
ท่านผู้ชมครับ นี่สวยดีไฟสันข้างกับทูแดงครับ
ทูรุ่นไหน
ทูซุปเปอร์พรีเมียมของเราครับอยู่ในมือของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจะได้ผลผลิตดีๆงามๆแบบนี้
ครับ
อยากรวยต้องใช้อะไรคะ
ใช้โอทูครับ
งั้นพวกเรายกมือพร้อมกันเนาะ
ซุปเปอร์
โอทูดีไหมคะ ดีไหม
ดี
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ยกมือค่ะโอทูเยี่ยมจริง
เยี่ยม
เยี่ยม